แกงหน่อไม้ค่ะ ตอนคุรูคลีจังแซ่บ อืม จำปลาร้านำต้องแซ่บนี่ แกงหน่อไม้ต้องจำปลาร้านำ ทำปลาแดกนำ เข้ากัน อืม รอหลายบ่ได้หิว ปูนา ที่เด็ดกันอยู่หมองนี่แหละจ้ะ ปูนาแกงใส่ปูนามาจากขอนแก่น เพื่อนเอามาฝาก ผักกะมีผักกระถินผักบุ้ง แม่น้องแซมมักกินแกงหน่อไม้จ้ำปลาร้าพร้อมแม่พี่น้อง นัวดี ตอน
ปูเผ็ดเผ็ด
นี่จะเป็นสะเดาเด้อจ้ะสะเดามาจากขอนแก่น แซ่บ อืม
พริก
สะเดา อืม จำปลาร้าน้ำนัว
อืม
ปูบ่
มันขนาดพี่น้องปู
เขาไม่ปลามันย่ำ เกี่ยวเขาแล้วเนาะพี่น้อง มันเบิดทุกอย่างปูปลา อืม
เนี่ย ไปบ่
นะ กินกับผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งแกงหน่อไม้ บ้านแม่น้องแซมกินกับผักบุ้งกินกับผัก สะเดา ผักแวน แล้วก็ผัก ก้าน จอง
ใส่มือ
อืม
โอ้เผ็ดเผ็ด
แซ่บเลย ปู อืมมัน แซ่บปูก็แซ่บ อืม สิ่งตอนปลาร้า นัวนัว อีกปลาร้าจะทำเขาเนาะ ถ้าบ่มีแนวกินกินกับปลาร้าซื่อก็แล้วได้แม่น้องแซ่บ กัดพริกหน่วยเข้าไปมันนี่ อืม
พอแล้วบ่ อืม
จะบอกแล้วเนาะพี่น้องจ้า มากินน้ำกันกินน้ำกันพี่น้อง เต็มหม้ออยู่ ข้างบ้านเพิ่นคุยกันจักเพิ่นคุยกันหยัง อืม
ตัดคลิปแล้ว
อืม ดองกับปูมันมัน อืม อืม กินเบิดนี่เลยพี่น้อง เสียดายมากไก่ อืม กินข้าวแซ่บแท้มื้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องค่ะ กินข้าวอีกก่อนหิว ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเด้อ ฝากกด ซับสไครบ์ให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้แม่น้องแช่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ